Laneige Let It Glow ซีนป่วนก๊วนผิวปังซีซั่น2 ตอน barber สายอวย ช่วยหนูด้วย หนูไม่มัน
โล โลว้ายผู้ชายแมทมาโล
ถึงสักที วันนี้เราจะได้เริ่มงานใหม่แล้วจริงๆนะ เป็นช่างตัดผมร้านที่แล้ว ก็โดนไล่ออกอีกเพราะหาว่าไม่มั่นใจ ไม่มั่นใจได้ไงอ่ะ ก็ให้ตัดผมตั้งแต่8 โมงเช้าจนถึงตี 2บ้าหรือว่าทำงานขนาดนั้น หน้าก็โทรมนอนก็ไม่ได้นอนนะดิ อุ๊ย เจน้ำเจ้าของร้านนั่งรอตรงนี้ดีกว่า
คุณน้องพี่มีเรื่องจะเมา
ว้ายยังไงเจ๊
คือเมื่อวานนี้นะมีลูกค้าหล่อรวยมากมาตัดกับเจ๊
ว้าย ว้ายยังไง
แล้วให้ทิปเป็นพันเจ๊นี่ร้องกรีดเล
ว้ายแสดงว่าเจ๊ต้องตัดแบบฝีมือแบบชั้นครู
ย อยู่แล้วแหละ
ยอดเลยใช่ไหมล่ะ
ใช่เหนือคิ้วเนาะ
จานนิดนึงนะ
เสร็จแล
ต้องส้วยเจชอบปะ
วอยู่แล้วที่หนึ่ง
ว้ายที่หนึ่งเลยเหรอ
ใช่ เป็นไงคะ
มันแปลกๆไปปะเจ๊
เอ้าก็หนูบอกว่าเหนือคิ้วไม่ใช่เหรอคะลูก
อันนี้มันเหนือคิ้วเหรอเจ๊ไม่ใช่อ่ะโอ๊ยทำไมมันเหนือคิ้วอย่างเงี้ยเจ๊เป็นสองคืบเลยนะเจ๊ แล้วหนูจะไปเจอผู้ชายยังไงอ่ะอุ้ยเจ๊
เอางี้คุณน้องแต่ทรงผมทรงนี้นะบอกเลยว่ากำลังมาเพราะอะไร
มาเหรอ
รู้จักไหม
อะไรอ่ะ
ออกัสออก้า
ออกกัดออกกัน
เดินไปไหนคนก็มองหน้าเราคือเด็กลงไงนึกออกปะล่ะเด็กลงแล้วเข้ากับโครงหน้าคุณน้องสุด
เด็กลงใช่ไหม หนูให้ทิปเจไปเลยเอาไปเลยจุก
อุ้ยลูกสาวน่ารักมาก
รถ อุ้ยเจ รถแน่นอนเลยอ่ะ
ขอบคุณนะคะน้องคนสวย
สวยมากได้เลยไปเจอกัน
อ่ะหนูมานั่งเลยค่ะคนสวยมาคิวต่อไป
เฮ้ยไม่ใช่ค่ะเจ๊หนูแจนจียุนไงคะที่เป็นช่างตัดคนใหม่อะค่ะ
อ้าวยายหนูเจนจียุนโอ้ยยินดีต้อนรับ
ค่ะ
อ่ะนี่ อุปกรณ์อันใหม่
อุ้ย
นี่
เหมือนเจ๊เลยอะ
เดี๋ยวมีอันโน้นนะอันนี้ก็อยู่ตรงนี้แล้วก็อันโน้นก็อยู่ตรงโน้นนะจ๊ะโอ้แต่ว่าเจ๊จะบอกไว้หนึ่งอย่างนะหนู
ค่ะ
เป็นช่างตัดผมร้านเจ๊อะคือหนึ่งต้องมั่นใจเพราะว่าลูกค้าแต่ละคนเนี่ยหล่อๆรวยๆทั้งนั้นต้องทำตามที่เขาอยากได้รู้ป่ะต้องสร้างความมั่นใจให้กับเขา
อ๋อ ได้เลยค่ะเจ๊หนูจะสร้างความมั่นใจให้ทุกคนค่ะ
เก่งมากลูกสาวแม่
ร้านเนี้ยแหละ แม่ง กูบอกไปเลยเว้ยว่าแฟชั่นที่สุดในนี้แล้วเว้ยร้านเนี้ย
แฟชั่นจ๋าเลยเหรอวะ
เออตัดผมซะหน่อยช่วงนี้แม่งลมเสียว่ะ
ทำไมวะ
ไปเดทผู้หญิงคนหนึ่งมา
อ่า
ไม่ตรงปกว่ะไอ้รูปแม่งก็น่ารักนะเจอตัวจริงนะทรงผมแม่งไม่ได้เลยเหมือนหลับแล้วหมาแทะตรงข้างหน้ามาเมื่อกี้
อ่า
ไหนๆเราก็ต้องไปทำงานต่างประเทศอยู่แล้วนานๆจะมีโอกาสแบบนี้ทีนะเว้ยก็ดูดีหน่อยเผื่อได้ลูกค้าที่โน่นอีกเจ้านายจะได้ปลื้มเราไงฮะ
ได้ แต่ สมองไม่เทสมึงจริงใช่ป่าวะ
เป็นสไตล์เพื่อนฮือ ฮือ ไอ้หนูเดี๋ยว
คุณพี่จำได้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ
เจ๊นี่จำผมได้ตลอดเลยเนี่ย
จำได้โหหนวดแหลมขนาดนี้ใครจำไม่ได้อ่ะวันนี้เอาออกกี่เซนดี
เอ
วันนี้เหรอ้
ยแล้วกลัว
อ๋อเพื่อนผมด้วยเจ๊
เอาเหรอ
ฝากดูหน่อย
อุ้ยหล่อมากหล่อมากนั่งเลยนั่งเลยนั่งเลยสุดหล่ออุ้ย เดี๋ยวต้องแนะนำเด็กใหม่ให้รู้จักหน่อยนี่นะคะเด็กใหม่ร้านเจ๊เพิ่งมาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยลองได้นะคะนี่
ฮะ
ได้ครับได้
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ยหอมมากเลยอะ
เห็นไหมล่ะบอกแล้วว่าร้านเจ๊คนหล่อเยอะเฮ้ยแต่มั่นใจหน่อยสิเราอะจะมาทำกล้าๆกลัวๆแบบนี้ไม่ได้นะ
โอเคค่ะ
ไปเลยหนูแจน
โอเคค่ะใช่ค่ะ
วันนี้เอาทรงอะไรจ๊ะสุดหล่อ
ทรงเดิมเลยเจ๊
อ่ะทรงเดิมได้เลยทรงเดิมนั้นมันมีที่ไหนแล้ววะทรงเดิมลองทรงนั่นไงลองทรง
ไม่ใช่เจ๊ทรงเดิม
ทรงเดิม อันนี้น่าจะ undercut ใช่ไหมเจ๊จำได้เจ๊จำได้
จะ undercut ได้ยังไงเจ๊ทรงเดิมอะที่มาตัดทุกทีอะเจ๊
งั้น two block แน่ๆ
เออดีมาสองกล่องจะได้อิ่มเลย ไม่ใช่เจ๊ทรงเดิมน่ะ
ทรงเดิมก็ทรงเดิมทรงเดิมเนาะ อ่ะเสร็จแล้ว
ฮะ
ฮะ
เสร็จบ้าเจ๊ไม่ได้โดนหัวผมเลยเนี่ย
อ้าวเขาบอกว่าทรงเดิมอ่ะ
ไม่ใช่ทรงเดิมอันนี้เราที่ตัดบอกเจ๊แล้วไงว่าเอาทรงไหนอ่ะทำไมแค่นี้เจ๊จำไม่ได้ล่ะฮะ
คุณน้องขาทรงเดิมก็ดีอยู่แล้วนี่คุณน้องดูสิคะเพิ่งตัดไปไม่นานนี้เองเอางี้ทำทรงเดิมแต่ทำสีเพิ่มไหมล่ะคะเดี๋ยวเจลดให้
อุ้ยทำสี เดี๋ยวเราไปต่างประเทศเพื่อน เอาสีนี้เลยเจ๊สีบลอนด์
เห็นไหมล่ะ
เออแต่ว่าขออย่างเดียวเจ๊หนวดเอาไว้เหมือนเดิมนะ อันนี้เอกลักษณ์
ได้
เอาแบบฝรั่งเลยนะเจ๊ต้อง
เนาะ เนาะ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 
go inter แล้วหลับได้เลยไหมเนี่ย
หลับรอได้เลยสบายมาก
คุณพี่จะตัดทรงอะไรดีคะ
เออลองทรงครับ
โอ้ยไม่ยากโลอกที
แต่ลองทรงขอเป็นรองทรงต่ำนะครับข้างหัวเบอร์1นะครับข้างซ้ายเอาเบอร์3แล้วก็ตรงข้างบนหัวครับข้างหลังไม่ทุยนะครับรีบๆเลยครับผม
ตายแล้วเจ๊ ไงวะเนี่ย เจ๊ ตัดไงอะ
ก็ลองทรงอ่ะก็ตัดไปเนี่ยลองทรงอ่ะ
แล้วหนูต้องทำไงก่อนล่ะ
05ที่
ฮะ
05
อะ
05 ทำให้ อ๋อเฮ้ยหลับได้เลย
อ๋อ
หลับก่อนเนาะเอ
โอเคค่ะขออนุญาตนะคะ
ครับ
โอ๊ยยากจังวะทำไงวะเนี่ย ขอโทษค่ะขอโทษค่ะขอโทษค่ะขอโทษจริงๆค่ะ โอเคไหมคะขอโทษจริงๆค่ะโอ๊ยเชฟ
ไอ้หนูลูกฉีดน้ำ
อะไรนะคะ
ฉีดน้ำ ฉีดน้ำเอาจามนิดนึงฝุ่นเยอะ
ฝุ่นเยอะค่ะ เจ๊ ฉีดพอยังอ่ะ
ฉีดไปเถอะฉีดไปก่อน ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้ายังไม่โดนเลย ฉีดมาเผื่อคนนี้หน่อย
จริงเหรอจริงเหรอจริงเหรอ
ฉีดไปก่อน
โอเคโอเค
นี่หนูไอ้หนูไม่พอหรอกไอ้หนูลูกไม่พอ
ได้ค่ะได้ค่ะเจ๊ขอบคุณ
ฉีดตรงรูหูไอ้หนูไอ้หนู
นี่ได้ไหมคะนี่ได้ไหม
กำลังดีกำลังดีแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
กำลังดีแล้วเหรอคะอีกนิดนึงได้ค่ะเจ๊
ปอดจะบวมแล้วมั้งเจ๊
มันพอแล้วเหรอมันดู
พูดตรงนะสภาพมึงตอนเนี้ย เหมือนลูกวัวเพิ่งคลอด
พี่คะหนูขอโทษจริงๆค่ะคือเดี๋ยวหนูเริ่มเลยก็ได้ค่ะพี่ เดี๋ยวหนูจะตัดแล้วนะคะ
ครับ
A few moments later.
เชียบหายแล้วสีไม่ตรงอ่ะไม่เป็นไรหรอกฉันเอาอยู่ เสร็จแล้วค่ะคุณน้อง นี่ค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหนี่แม่งเหลืองกว่าลูกนิมิตอีกเจ๊
อ๋อจะอยู่นี่จ้ะ
ทำไมเป็นสีนี้อ่ะอ๋อสีบรอนซ์ไม่ใช่เหรอนี่มันเหลืองเนี่ย
คุณน้องเจ๊คิดมาแล้วคือยังไงก๊ว่าจะไปต่างประเทศต้องใช้เวลา
คิดอะไรเจ มันไม่ได้
2-3 วันสระผมอีก 2-3 ทีแล้วเป็นยังไงเฟดสีทองทองก็คือจะเฟดออกไปเป็นบลอนด์ค่ะคุณน้องแล้วคุณน้องก็คือจะหล่ออินเตอร์นึกออกปะล่ะเหมือนแบบคนยุโรปไง
เออเจ๊พูดมาก็มีเหตุผล
เชื่อเจ๊ เจมั่นใจตัดกันมากี่ทีแล้วไม่เคยทำให้ผิดหวังไม่ใช่หรอถ้า 2-3 วันไม่เฟดนะเจคืนเงินให้เลยก็ได้
โอเคเชื่อก็เชื่อเจ๊อ่ะเดี๋ยวผมให้ทิปเจ๊ด้วยแต่รอจ่ายตังค์เดี๋ยวรอเพื่อนทีเดียวเลยเดี๋ยวผมไปนั่งรอข้างหลังแล้วกันนะเจ๊
ได้ อ่ะ
เสร็จแล้ว มั้งคะ
เสร็จแล้วจริงไหมทำไมครับเนี่ย
เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วรอเลยค่ะ
ขอโทษนะครับเอาตรงนี้ออกอีกนิดเดียวได้ไหมครับนิดเดียวเลยครับนิด เดียวเลย
นิดเดียวเหรอคะเจ๊
ครับ
นิดเดียวคือแค่ไหนอะ
นิดเดียวอ่ะนิดเดียว
นิดนะ
นิดเดียว
นิดไปนิดนึงเอาออกอีกนิดนึงเมื่อกี้น้อยไปนิดนึง
เสร็จแล้วค่ะ
น้องพี่บอกว่าออกนิดเดียวนี่แทบไม่เอาออกเลย
โอ๊ย
คุณน้องขาใจเย็นก่อนนะคะตรงไหนที่อยากให้เอาออกอีกนะคะ
ตรงนี้ครับเจ๊
ตรงจอนเนี่ยเหรอคะ
หุย ดีขึ้นเยอะเลยครับเจ๊
เห็นไหม
เจ๊สุดยอดเลยแม่นสุดๆไปเลยขอบคุณมากเลยนะครับเจ๊แต่น้องมือใหม่ไปปะครับนิดเดียวยังตัดไม่ได้เลยอะ
อุ้ยพอดีน้องเขาเพิ่งมาทำงานเดี๋ยวเจ๊ตักเตือนให้ไม่ต้องห่วงนะคะ
ได้ครับเจ๊
เฮ้ยพวกเราแม่งหล่อจริงเว้ย ไปเถอะ
โชคดีนะหนุ่มๆเฮ้ยหนูแจนหนูเป็นอะไรคะเนี่ย
ก็ หนูไม่มั่นใจนี่คะหนูไม่รู้ว่านิดเดียวนิดเดียวมันนิดแค่ไหนอะ
จะนิดเดียวแค่ไหนคือหนูก็ต้องมั่นใจไปเลยเพราะว่าลูกค้าที่มาเนี่ยเขาต้องการความมั่นใจจากเราเนื้อออกปะ
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวหนูจะพยายามใหม่ค่ะ
เออครั้งหน้าเอาใหม่นะ ขอบคุณนะจ๊ะ
โอเคแล้วใช่ไหมคะ โอเคค่ะได้ค่ะ โอ้ย
เป็นไงเหนื่อยไหมวันนี้
นิดหน่อยค่ะแต่เขา
สู้สู้สู้มั่นใจเข้าไว้มั่นใจเชื่อใจทำได้เชื่อมั่น
เจ๊
เฮ้ย my friend 1 ปีแล้วสินะที่เราไม่ได้กลับมาตัดผมเลยเนี่ยคิดว่าไปทำงานออฟฟิศที่ไหนได้ไปอยู่บนเรือเจ๊
ไม่มีตังค์ให้นะคะเชิญออกจากร้านเลยเจ๊
เฮ้ยเจ๊ผมเอง
โทรแจ้งตำรวจค่ะ
เจ๊เดี๋ยวเจ๊ผมไง จำได้ยัง
ขอดูแววตา
อ่า
พ่อหนุ่ม
เห็นไหมล่ะ
คนกันเองจำได้โอ้นี่หนวดยาวขึ้นขนาดนี้แล้วเนี่ย
ไปอยู่เรือมาดิเจ๊ไม่ได้ทำงานออฟฟิศทีนี้ไม่มีร้านตัดผม
แล้วนี่เพื่อนคนนั้น
คนนั้นไงที่น้องที่ตัดให้อ่ะ
โห ผมเผ้าไอ้วันนี้เอาออกกี่เซนยังไง
ตัดเลยเจ๊เราตัดเจ๊เลยเฮ้ยเอากูตัดขอตัดกับแซ่มาจังมึงนะ
เอาไหมอ่ะ
วันนี้เราไม่ work ว่ะ
อ่ะก็ได้คนมันจะหล่อไม่อยู่ที่ทรงผมอยู่แล้วอยู่ที่หน้าตาใครก็ได้มึง
ก็ โอเค
นั่งเลยนั่งเลยอ่ะงั้นนั่งนี่นะ
พี่อยากทำอะไรนะคะ
ก็อยากเอาไอ้เขาเนี่ยออกไปก่อนเนาะพี่พูดแทบไม่รู้เรื่องแล้วแหละ
อ๋อ โกนหนวด
ก่อน
เจ๊คะเขาจะโกนหนวดทำไงอะ
โฟม
ได้ค่ะพี่รอแป๊บนึงนะคะได้รอแป๊บเดียวค่ะ
ได้แล้ว เฮ้ยน้องเป็นปะเนี่ย
นี่อันนี้โกนได้เหมือนกันจ้ะ สูตรใหม่ของทางร้าน
เฮ้ย อะไรเนี่ยเจ๊
เอ้ามันเป็นไง
เฮ้ยน้อง เฮ้ย หนวดว่าลำบากแล้วก็แป้งเข้าไปในหนวดอีก
โอ๊ยพี่
เฮ้ยน้องทำอะไรเนี่ย
ขอโทษค่ะขอโทษจริงค่ะเดี๋ยวหนูโกนหนวดให้ค่ะพี่
เฮ้ย
หนวด
เอาหนวดเอาหนวดเอาหนวด
เอาจริงนะ อันนี้พูดก่อนนะ เจ็บจริง โอ้ยน้องทำอะไรกับน้องเนี่ย
มันจะได้ออกทีเดียวเจ็บทีเดียวไหมคะพี่
ออกแล้ว น้ำตากูเริ่มออกแล้ว
พ่อหนุ่มคนนี้วันนี้เอาทรงอะไรจ๊ะ
ลองทรงครับแต่เน้นไว้จอนแล้วกันครับแล้วก็กันจอนนิดเดียวพอครับ
ได้เลยได้เลย
มีบริการนวดไหมครับวันนี้นั่งเครื่องมา13 ชั่วโมงเมื่อยมากๆเลย
ค่ะเดี๋ยวจัดให้เลยนวดนะนวดแรงได้นะ
ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวยกขาขึ้นมานิดนึงเนาะหนึ่งสอง นะนวดนะบริการของเจ้เลยเจ้นะได้ไหมได้ไหม
ได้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 
มาท้ายแล้วนะหนึ่งสอง
เฮ้ยเจ๊แม่ผมเป็นไรไหมเนี่ย
โอ๊ย
หลับเฉยๆใช่ไหม
สงสัยเจ๊นวดสบายไปก็เลยหลับลงไปเลยนะจ๊ะ
ใช่ไหมเนี่ยเจ๊
งั้นหลับแล้วตัดผมเลยแล้วกันนะ
พี่เอาทรงไหนดีอะคะ
เอาตรงนั้นน้องกำลังมา
ได้เลยค่ะพี่
พี่ขอเล่นเกมหน่อยนะ
ได้ค่ะพี่
เฮ้ย มึงตาย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โทษนะพี่
เฮ้ยน้องอะไรเนี่ย
ไม่พี่ก็พี่แบบชอบขยับเนี่ยหนูก็ขอนิดนึงนะป่ะพี่ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะมันแป๊บเดียวมันเสร็จค่ะพี่
เฮ้ยรถกำลังจะเลี้ยวขวา เฮ้ยเลี้ยวซ้าย น้อง ไถหน้าพี่แล้วเนี่ย
โอ๊ยพี่ ขอโทษค่ะขอโทษจริงค่ะพอดีหนูมีสมาธิมากๆแล้วหนูก็เลยตามแรงพี่อะค่ะหนูกำลังตั้งใจตัดเลยหนู
น้องเป็นปะเนี่ยเดี๋ยวพี่ผมเสียทรงไปทำไง
เสร็จแล้วค่ะ
เฮ้ยทำไมเสร็จเร็วอะน้อง ขออีกนิดนึงดิเนี่ยตรงทั่วหัวแต่ว่าไอ้ตรงข้างๆพี่ขอเก็บไว้แล้วกันแต่ว่าข้างบนเนี่ยข้างหลังเนี่ยเอานิดเดียวพอนะ
นิดเดียวเหรอคะนิดเดียวอีกแล้วนิดเดียวครั้งที่แล้วก็มีปัญหาเจ๊ นิดเดียวของไอ้หมอนี่เอาเท่าไหร่อะ
ก็นิดเดียวไงมั่นใจแล้วไถไปเลย
มั่นใจ แล้วไถไปเลย
A few moments later.
โอเคเอานี่ออกมาแล้วกัน
ผมหลับไปนานเหรอเจ๊
โอ้โหหลับไปนานนะสิดูท่าจะเพลียใช่ไหมล่ะเนี่ย
โหโล่งมากเลยเจ๊
เห็นไหมล่ะ
โหเจ๊จองข้างนี้ดีมากเลยอ่ะ
ใช่เป็นเกาหลีไง
เฮ้ยเจ๊ มันไม่เน่ากันอ่ะ
อ้าวก็เกาหลีไง ตอนนี้ทรงนี้ที่เกาหลีอะคือเขาฮิตกันมากกงยูกงใจนะบอกเลยว่ายังตัดเลยเนี่ยน้องลองหันเอียงเนี่ยเอียงเนี่ยเอียงไปเอียงมาสองข้างลองดูดีๆนะเท่ากันเป๊ะมั่นใจเลยว่าน้องหล่อระดับเกาหลี
โห จริงเหรอเจ๊
จริง
โอ้ยขอบคุณมากนะเจ๊เจ๊เอาติ๊บไปเลย ตัดกับเจ๊ไม่ผิดหวังจริง
ใช่ไหมล่ะ ขอบคุณนะจ๊ะสุดหล่อ
ครับเจ๊ผมรอเพื่อน
เสร็จแล้วค่ะ เซอร์ไพรส์
ไปไปไป โอ้ยนี่กูหลับไปนานเลยเหรอ เช้าแล้วนะพระออกบิณฑบาต
พระออกบิณฑบาต
เฮ้ยกูนี่หว่า ไอ้หนู ไปเป็นเฮีย
ก็ ที่แล้วพี่คนนู้นบอกเอานิดเดียว หนูก็เลยเอานิดเดียวเหมือนกันไงคะพี่
เอ้ยไม่ใช่นี่มันมาหายไปทั้งหัวเลยหนูอย่างนี้ไม่โอเค แล้วพี่กว่าจะไว้ยาวอ่ะ
เอางั้นเดี๋ยวหนูแก้ให้ไหมคะพี่ เดี๋ยวหนูแก้ให้ค่ะ พี่รอแป๊บนึงนะคะ
แล้วมันจะแก้ไงมันผมมันไม่งอกอะเนี่ยฮะ
เอาออกได้ไหมคะ จะได้แบบเท่ากันไหมคะพี่
ไม่ต้องเลยเดี๋ยวผมจะไปโพสต์เฟซบุ๊ก
โอ๊ย
คอมเพลนร้านกูเลยไม่โอเคเลย
คุณน้องค่ะใจเย็นค่ะนี่คุณน้องดูในกระจกเจมั่นใจว่าทรงเนี้ยเข้ากับหน้ารูปไข่ของคุณน้องสุดๆจริงแล้วเดี๋ยวคราวนี้ดารานะมาตัดกันทั้งนั้นแถมจะบอกว่าอากาศร้อนแบบนี้นะเจมั่นใจว่าน้องไม่ร้อนแน่นอนค่ะ
เออก็จริงเจ๊
ใช่
เฮ้ยเจ๊ถ้าผมไปไหว้พระเนี่ยเขาจะน้อง เฮ้ยเจ๊มันทำยังไงอะ
ให้มันเท่ากันค่ะค่ะค่ะ
ไม่ช่วยเลย
เอางี้เดี๋ยวเจ๊ตักเตือนให้น้องแจนเขาไม่ค่อยมั่นใจ
หนูขอโทษนะคะพี่
เฮ้ย
ไปเพื่อนกลับไม่ต้องพูดแล้วกูไม่โอเคเอาพาไปเพื่อนกลับ
โอ้น้ำเจ๊เลยครับ
สวัสดีจ้ะ อุ้ยแต่เขายังไม่ได้จ่ายตังค์เลยจะไม่ได้ให้เขาฟรีเลยเนาะ เจ๊ขอคุยด้วยหน่อยหนูแจนมานี่เลย
ค่ะเจ๊
คือเจ๊ว่าหนูทำงานมาเป็นปีแล้วนะทำไมเป็นแบบนี้อะ
หนูไม่มั่นใจเลยอะค่ะเจ๊หน้าหนูก็โทรมด้วยเรายิ่งเจอลูกค้าที่เขาทั้งหล่อทั้งเนี้ยบหนูก็ยิ่งโลกอะทำอะไรไม่ถูกเลยอะค่ะเจ๊ไม่มั่นใจอะ
แต่เจว่าปัญหาเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ฝีมือแล้วมันอยู่ที่ความมั่นใจของหนูมากกว่าเจว่าหนูต้องเอานี่ไปใช้แล้วล่ะ นี่ Laneige Bouncy and Firm Sleeping Mask Sleeping Mask ตัวใหม่ล่าสุดจาก Laneige นี่จะบอกว่าด้วยส่วนผสมจาก Peony Collagen Complex ตัวช่วยทำให้ผิวดูเด้ง firm พร้อมช่วยเติมเต็มความชุ่มชื้นให้กับผิวในช่วงข้ามคืน
ได้เลยค่ะเจ๊เดี๋ยวหนูจะไปลองนะคะ
เอาไปเลย วิธีใช้นะง่ายมาก เพียงทา Bouncy and Firm Sleeping Mask ทิ้งไว้ตอนกลางคืนก่อนนอน โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องล้างออกเลย ตื่นมานะ ผิวเราเนี่ยก็จะเด้งนุ่ม firm ชุ่มชื้นได้ จะได้มั่นใจเหมือนเจ๊
ได้เลยค่ะเจ๊จะใช้เลยค่ะ
เรียบร้อยแล้วเนาะ
จ๋ามีอะไรป่ะเจ๊
อ๋อไม่มีจ้าสวยงามมากเลย
เนาะน่ารักเนาะ
ลุกขึ้นหมุนตัวทีนึงกลับบ้านได้
สวยไปแล้วเจ๊ขอบคุณค่ะ
อุ้ย
จะเข้าร้านนี้แล้วเหรอวะเขาแล้วไม่เกลียดหรอ
แม่งปิดทุกร้านเลยเหลือร้านเดียวแต่เอาจริงนะไม่เกี้ยคนมันเยอะขึ้นนะเว้ย
แต่มึงตามคนนั้นเลยนะ
ไม่เอาไม่ตัด
มึงอะตัด
มึงนั่นแหละตัด
นี่ร้านมึงมึงก็ต้องตัดคนนั้นดิ
ครั้งที่แล้วไม่เห็นหรอกว่าผมกูจะงอกกันนะดิ
โอ้โหมึงไม่เห็นของกูตอนนั้นเหรอ
เอาไง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูตัดเอง
ตัดเอง ตัดเอง
เฮ้ยเดี๋ยวไม่เป็นไร
เอ้ยตัดเองไม่เป็นไร
ไม่เดี๋ยวกู
เอ้ยเดี๋ยวตัดให้มึง
เอาจริงปะ
อะไร
เหมือนชีวิตจริง
มึงก็ตัดกับเจ๊ไปดิ
เออได้วะ
มาสุดหล่อนั่งเลย
นั่งเลยค่ะนั่งเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้วันนี้ดูดีเลยนะครับผมแต่ตรงนี้ผมขอเอาออกนิดนึงได้ไหมครับ
นิดนึงเหรอคะ
ครับ
ได้เลยค่ะ
โอ้โหเป๊ะมากเลยครับ
ใช่ไหมคะตรงเนี้ยหล่อมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับ
เหมือนกับดาราเบอร์ใหญ่ช่อง GMMTV เลยค่ะ
อ๋อเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ผมหล่อเหมือนเขาเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ หล่อกว่าอีกค่ะ แค่มั่นใจอะไรๆก็ง่ายขึ้น อย่าลืม Laneige Bouncy and Firm Sleeping Mask Sleeping Mask ตัวใหม่ล่าสุดจาก Laneige ซื้อได้ที่ Laneige Official Online Store และ Counter Laneige ทุกสาขาเลยค่ะ
เสร็จเหมือนกันจ้า มา นี่จ้าเสร็จเหมือนกัน